สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Evil Inside นะครับซึ่งเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม P T นะฮะหรือว่าเกมสยองขวัญที่ทางคุณ Hideo Kojima
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
เรามีข่าว ด่วน นะครับ
Here we have Mary Jane Anderson,
คุณแมรี่เจนเอเดสันเนี่ย
our reporter at the crime scene.
Thanks, Joe. They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday.
เขาพบศพของ โรส ผู้หญิงที่หายสาบสูญไปเมื่อวัน จันทร์
Forensics located her camera near a well, in which her lifeless body was also found.
เขามีกล้องวางไว้ อยู่ข้างๆด้วย แล้วก็เจอศพด้วยนะ
Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
สามีของเขาเนี่ยเป็นฆาตกร ตอนนี้ถูกจับตัวแล้ว ก็จับไปไหน อะไรอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่า
Hello?
สวัสดี
Hi, Mark.
ฉันชื่อ มาร์ค
It's been a long time since what happened to your mother.
ไม่ได้เจอกัน นานเลยนะ ตั้งแต่เกิด เรื่องขึ้นกับแม่ของคุณ
That happened many months ago. Are you better?
หายไปตั้ง หลายเดือนเป็นไงบ้างเอ่อโทษทีนะ
Yeah, yeah, sorry. Listen, are you in contact with the afterlife?
นี่คุณติดต่อ Afterlife หรือเปล่าใช่
Yes. Tell me what you need.
แต่ต้องบอกแล้วกัน
I need you to make contact with my mom.
เดี๋ยวอยากให้ติดต่อแม่ของฉันให้หน่อย โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ มาแล้วครับ โอเคเราก็ เดินได้ปะเดินปกตินะ บรรยากาศนี่ใช่เลยนะครับ ดี เลยนะ
My mom is dead, my father in prison,
แม่ฉันตาย แล้ว พ่อฉันอยู่ ที่คุก
and I have to take care of my little brother.
ฉันต้องดูแล น้องชายของฉัน อากาศนี่มัน เหมือนกันเดะเลยนะฮะ
Mom?
แม่ แม่อยู่นี่หรือเปล่า
Jackie?
แจ็คกี้เหรอ เสียงอะไรด้วยฮะ เสียงเด็กร้องนะครับ ไปต่อทางนี้ ภาษาอยู่ด้านนี้ Home Sweet Home เป็นไรเนี่ย ใช่ว่าไอ้เราไปล่าผี ประตู
What the hell?
อะไรกันเนี่ย ประตูเปิดเองครับ ประตูเปิดเองไม่ว่านะ ว่าลงมาอยู่ห้องใต้ดินแล้วนะครับ ของเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ว่า เราเข้าไปเก็บอะไรสักอย่างไงเปิดสวิตช์ สวิตช์เหรอ ตรงนี้มีอะไรไหมอะ มีจอทีวีนะครับ พิมพ์มี ไป ต่อครับ ประตูใส่หน้า เดินเข้าไปเดิน เอ้ากลับมาที่เดิมปะเนี่ย โอ้ อุ้ย อะไรอ่ะ <laughs> โอ้โห นี่หน้าเด็กโผล่ขึ้นมาเฉยเลย ให้ตั้งตัวเลยนะฮะ ไอ้น้องชายเจ้าหนู หลับอยู่ใช่ไหม เพลงทวนเฉยเลย ทวนเข็มเฉยเลย ขอหน่วยล่าท้าผีด่วนตอนนี้ นะครับ ไปครับจังหวะนี้ เราต้องหา หาไขปริศนาต่อ มันมีอะไรปะเนี่ย ผมไม่มีอะไรนะ โอเค โทรศัพท์เข้า กลับจากทางนี้ อ่า นี่ไง รับโทรศัพท์หน่อย ไปหัวเราะอยู่ข้างหัว ข้างหูไม่ใช่ข้างหัว ใครเนี่ย ใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า นี่นะฮะ
This breathing.
เสียงหายใจนั่น
Mm, mm, Mom?
ใช่หรือเปล่า นี่นายจำเสียงคุณแม่หายใจได้ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เตอร์เปิดเองครับ ต่อครับ ทางนี้ก็ทางเดิมนี่หว่า เฮ้ยยะไม่เจอ เจออะไร ไฟกระพริบครับ ไฟกระพริบ มีอะไรหรือเปล่าน่ะ อย่านะ วิกระดาน บอร์ดอันนี้ดีกว่าเนี่ยครับ ดูเปิดเองครับ โอเค ต่อ แล้ว กลับมาอีกแล้ว รอบนี้มีของเล่นด้วย เข้าไปจะเจอไหมเนี่ย พาไปไหนอะ ก่อน เข้าไปทางนี้เจอไหมแม่ไม่มี ใครอยู่ไหมเนี่ย อ้าว เด็กเริ่มร้อง เด็กร้องเฉยเลย เด็กมีร้องนะฮะ ไปดีกว่าครับ จังหวะนี้ เล่นอยู่ที่เดิมนะฮะ อุ้ย ใครอะ อุ้ย คุณแม่อยู่ตรงนี้เลยเหรอ แสดงว่าคุณแม่เสียชีวิตตรงนี้นะครับ แม่อยู่ข้างบนหรือเปล่า แม่ไม่มีปะ นะ นี่ไง ไง เจอแล้ว เป็นกระดาษที่บอกเส้นทางนะครับ เอ่อ มีอะไรบ้างเนี่ย มีบ้าน มีดอกไม้ มีต้นไม้ มีพระอาทิตย์ ก็น่าจะเป็นไล่สีนะครับ สีม่วงก็จะได้เป็นเลขสองนะฮะ ส่วนเอ่อหมายถึงบ้านนี่หมายถึงเลขสองนะสองแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็หมายถึงเลขเก้านะครับสองเก้าน้ำตาลเป็นสีอะไรครับ น้ำตาล น้ำตาลไปไหนวะ น้ำตาลกับเหลืองนะฮะห้านะครับสองเก้าห้าแล้วก็น้ำเงินนะสองเก้าห้าหนึ่งนะสองเก้าห้าหนึ่งนะครับ โอเค ลองดูซิสองเก้าห้าหนึ่งเป็นไงบ้างสองเก้าห้าหนึ่งใช่ว่ะใช่ว่ะใช่ว่ะใช่ด้วยใช่ด้วยไงนี่ไงแจมันเลยแจห้องไหนห้องนี้เหรออุ้ยอู้นี่วะนี่เป็นชั้นสองเหรอโอ P T ไม่เคยขึ้นชั้นสองครับนี่เป็นการขึ้นชั้นสองครั้งแรกของบ้านหลังนี้นะฮะบ้านที่ความคล้ายคลึงกันมันจะไม่เจออะไรนะเจอหน้าหน้าคุณแม่ฮะอยากไปแล้วเจออะไรเลยเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยนะไปครับครับไปครับอ่าอ่าสรุปมาเจอทางใต้ดินเหมือนเดิมวะเนี่ยใช่หรอเฮ้ยทำไมอ่ะใต้ดินอีกแล้วอ่ะแค่วะเนี่ยเจอบอร์ดอันนี้อีกแล้วเหรออีกแล้วนะครับโอเคครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะครับสำหรับเกม Evil Inside นะครับนี่เป็นแค่ฉาก demo เท่านั้นนะครับแต่ส่วนของ gameplay เดี๋ยวยังไงจะมารอเล่นกันในคลิปถัดไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม P T อย่างเต็มตัวเลยก็ว่าได้นะครับยังไงก็ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ